วันนี้ น้องเฟอมาทำ แกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ ใส่เนื้อนะคะ ขั้นตอนแรกแล้วก็เอา น้ำมันลงไปประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ลงไปผัดกับ หอมใหญ่นะคะ ผัดให้หอมใหญ่สุกจนขาว แล้วก็ใส่แครอทกับมันฝรั่งนะคะ แล้วก็แอปเปิ้ล พอผัดไปสักพักหนึ่ง ก็ใส่เนื้อค่ะ ให้เนื้อ อ่าสุกพอดีนะคะ ไม่ต้องสุกมากค่ะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำให้พอดีค่ะ แล้วค่อยเติมที่หลังได้ ก็เคี่ยวไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที พอเสร็จแล้วก็ใส่ผงกะหรี่ ก็ใส่แกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ ใส่สักสอง อ่า ซื้อมาเป็นอย่างนี้อะค่ะ เดี๋ยวก็ใส่สักสอง สองก้อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำมาแกะนะคะ แล้วเราก็มามาเอามีดมาหั่นแบ่ง เพื่อจะได้เป็นก้อนเป็นเล็กๆ จะได้ละลายได้ง่าย อ่า แล้วก็ใส่ลงไปเลย นะคะ ใส่ไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ทำการคนค่ะ ให้ละลาย ให้ก้อนกะหรี่ของเราละลายนะคะ นะคะ แล้วค่อยเปิดไฟค่ะ ทำการคนค่ะ ระวังผักเละ นะคะ อืม ค่ะ การคนเลยค่ะ อืม เราจะเติมน้ำอีกหน่อยนะคะ ค่ะ ค่ะ ให้ละลายก่อนนะคะ ใกล้ละลายหมดแล้วค่ะ เอาหอมมากเลยค่ะ อืม ค่อยๆคนค่ะ อืม แล้วเราก็เติมน้ำนะคะ รออีกประมาณสักสิบนาทีก็ทานได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ทำการเติมน้ำไปแล้วนะคะ เมื่อใส่ก้อนกะหรี่ละลายเสร็จนะคะ ตุ๋นไปอีกสิบนาทีค่ะ ก็สามารถทานได้แล้วนะคะ รออีกสิบนาทีค่ะ น่ากินนะคะ คุณค่าทางอาหารมีผักเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ได้กินเนื้อเป็นโปรตีนด้วยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ว้าว แกงกะหรี่ของเราใกล้ได้กินแล้วนะคะ จะครบสิบนาทีแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อืม เดี๋ยวไปทานกันค่ะ